คุณผู้ชมคะล่าสุดนะคะทางซ้อแอนอรดีเนี่ยค่ะปีนี้นะคะเรียกได้ว่ามาแรงอีกหนึ่งท่านเลยก็ว่าได้เนาะแฟนคลับแฟนเพลงก็น่าจะรู้กันดีนะคะว่ากระแสของทางซ้อแอนอรดีเนี่ยค่ะก็มาแรงอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติเลยนะคะโดยเฉพาะปีนี้นะคะคุณผู้ชมขาทางอีสานโพลเนี่ยค่ะเรื่องรางวัลแห่งปีของคนอีสานปี 2567 นักร้องหญิงแห่งปีนะคะคุณผู้ชมขาซึ่งทางคุณแอนอรดีเนี่ยค่ะได้คะแนนโหวตมาเป็นอันดับที่ 3 เลยนะคะคุณผู้ชมขาถือว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะอันดับที่1เนี่ยค่ะจะเป็นคุณต่ายอรไทยนะคะคุณผู้ชมค่ะส่วนอันดับที่2เนี่ยค่ะจะเป็นทางคุณลำไยไหทองคำค่ะลำดับที่3เนี่ยค่ะก็คือซ้อแอนอรดีนะคะคุณผู้ชมขาบอกเลยนะคะว่ากระแสฮิตติดชาร์ตแล้วก็กระแสที่จะฮิตต่อเนื่องเนี่ยค่ะเป็นซ้อแอนอรดีจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่เคยแผ่วนะคะไม่ว่าจะรับรางวัลใดๆก็ตามเข้าชิงรายการใดก็ตามนะคะจะต้องมีชื่อซ้อแอนอรดีทุกรายการเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะติด1ใน3เลยก็ว่าได้นะคะแฟนคลับแฟนเพลงเข้ามาชื่นชมกันเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ต้องขอชื่นชมนะคะทางด้านผลงานแล้วก็ทัศนคติค่ะเรื่องการร้องเพลงการแสดงแล้วก็ศิลปินยอดเยี่ยมเนี่ยค่ะคือรวมอยู่ในตัวของซ้อแอนอรดีอยู่แล้วแฟนคลับก็น่าจะรู้ดีนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องขอชื่นชมในความสามารถของซ้อแอนค่ะเพราะว่าเธอได้รับรางวัลแต่ละรางวัลมานะคะคุณผู้ชมขาบอกได้คำเดียวเลยว่าสมแล้วจริงๆนะคะสมแล้วที่เป็นซ้อแอนอรดีนะคะแล้วก็สมแล้วนะคะที่ปีนี้นะคะถือว่ามาแรงพอสมควรค่ะจนได้รับรางวัลแล้วก็ฉายาหลายๆอย่างเนี่ยเพิ่มเข้ามาในปีนี้เยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมขาเป็น นักร้องศิลปินหมอลำลูกทุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมต้องขอชื่นชมในความสามารถของซอจริงๆนะคะคุณผู้ชมขาแฟนคลับแฟนเพลงนะคะต่างเข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆเลยค่ะโดยทางเพจของคุณโอ๊ตหมอลำสตอรี่นะคะก็ได้มาเผยแพร่ข่าวสารนี้เช่นเดียวกันนะคะคุณผู้ชมขาแอนอรดีก้าวขึ้นเป็นศิลปินแถวหน้าแล้วนะคะกับการพิสูจน์ตัวเองมาตลอดติดอันดับ3อีสานโพลนักร้องหญิงแห่งปีที่สุดค่ะ ต้องขอชื่นชมแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทางซ้อแอนอีกรอบนะคะคุณผู้ชมขามันไม่ใช่ว่าใครก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องกระแสดีจริงๆแล้วก็ผลงานดีเด่นมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแฟนคลับแฟนเพลงยืนยันได้เลยนะคะว่าผลงานของซ้อแอนแต่ละผลงานค่ะแล้วก็ศิลปินแต่ละคนเนี่ยค่ะเขาก็ชื่นชมซ้อแอนเยอะนะคะคุณผู้ชมค่ะชื่นชมซ้อแอนเยอะนะแล้วที่สำคัญเนี่ยซ้อแอนเนี่ยกว่าจะมีชื่อเสียงเนาะกว่าจะมีการติดลำดับได้รับรางวัลนู่นนั่นนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณผู้ชมขาทางซ้อแอนเนี่ยค่ะต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองมาหลายปีพอสมควรเลยค่ะกว่าจะได้รับรางวัลแล้วก็มีคนรู้จักแฟนคลับรักหนาแน่นเยอะขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชมขา คือพูดได้คำเดียวเลยนะคะว่าทางซ้อแอนเนี่ยค่ะเป็นคนที่ใช้เวลาพิสูจน์ตัวตนของตัวเองนานพอสมควรอยู่เหมือนกัน แต่พอมาถึงจุดนี้แล้วนะคะถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นแล้วค่ะ เพราะว่าได้รับรางวัลหลายอย่างแล้วก็ได้เข้าชิงรางวัลหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะคุณผู้ชมขาจนครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นนักร้องนะคะแบบสุดยอดแห่งปีเลยนะคะคุณผู้ชมขาเป็นนักร้องหญิงนะคะแห่งปีนี้เลยก็ว่าได้นะคะได้อันดับ 3 ก็ถือว่าสุดๆแล้วนะคะคุณผู้ชมขาเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ทางแฟนคลับกันบ้างนะคะว่ามีใครคอมเมนต์ไปในทิศทางไหนกันบ้างเนาะซึ่งแฟนคลับเนี่ยค่ะก็ต้องชื่นชมซ้อแอนเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์กันเลยค่ะบางท่านนะคะบอกว่าศิลปินแอนอรดีมีผลงานที่การันตีความสามารถของเธอเป็นที่ประจักษ์ที่สุดแล้วเสียงดีมีพลังร้องลำชัดถ้อยชัดคำชื่นชอบแล้วก็ยอมรับความขยันความอดทนแล้วก็ความตั้งใจในการทำงานความเป็นกันเองทำให้ผู้ชมเกิดความประทับใจความเต็มที่กับงานทุกที่ทุกเวทีคุณค่าที่คู่ควรเธอควรได้รับแล้ว นี่นะคะแฟนคลับต่างก็ชื่นชมนะคะคุณผู้ชมขาบอกว่าสิ่งนี้แหละค่ะที่ซ้อแอนควรได้รับนะคะคุณผู้ชมขานั่นก็คือรางวัลหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นนักร้องที่กระแสแรงนะคะหรือว่าหมอลำลูกทุ่งหญิงฮิตในปีนี้เนาะ ถือว่าฮิตพอสมควรเลยนะคะคุณผู้ชมขาก่อนหน้านี้นะคะก็ใช้เวลาพัฒนาตัวเองมานานพอสมควรค่ะแต่ก่อนนะคะซ้อแอนผิดพลาดเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมขาถ้าเป็นคนที่ติดตามซ้อแอนแล้วก็เป็นแฟนคลับมาตั้งแต่ยุคแรกๆนะคะจะรู้เลยค่ะว่าซ้อแอนเนี่ยใช้เวลาพิสูจน์ตัวตนตัวเองเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็นานมากๆด้วยนะคะกว่าจะประสบความสำเร็จได้ถึงวันนี้นะคะคุณผู้ชมขาผิดพลาดมาบ่อยค่ะตั้งแต่ขึ้นเวทีร้องเพลงก็ผิดบ่อยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมขาแรกๆอาจจะดูเป็นเรื่องปกติหลังๆมามันไม่ใช่แล้วค่ะมันเริ่มมีการตำหนิติเตือนนะคะเริ่มไม่ไหวแล้วนะคะว่าเรารับงานบ่อยเราไม่อยากให้มีข้อผิดพลาดนะจุดๆนี้คือซ้อแอนเนี่ยค่ะผ่านมาหมดทุกอย่างแล้วก็ใช้เวลาพิสูจน์ตัวตนจนคนยอมรับได้เนี่ยคือนานมากๆเลยนะคะบางคนเนี่ยค่ะอาจจะติดตามซ้อแอนมาตั้งแต่ยุคที่ซ้อแอนเริ่มเข้าวงการใหม่ๆก็ได้แต่บางคนเพิ่งมารู้จักตอนมาอยู่กับทางบอสบอยก็ได้นะคะคุณผู้ชมขาแล้วก็เพิ่งมาเป็นสาวน้อยเพิ่งมาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ออกมาตั้งวงเองอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะรู้จักช่วงหลังๆก็ได้นะคะคุณผู้ชมขาซึ่งแฟนคลับส่วนมากเนี่ยค่ะเริ่มมาหนาแน่นนะคะช่วงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ เริ่มฮิตเริ่มมีกระแสหนักเอามากๆเนี่ยก็คือช่วงนี้เลยนะคะซ้อแอนอรดีเนี่ยค่ะอยู่ในวงการมานานพอสมควรอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมขาเนี่ยหลายคนก็ยังไม่รู้จักเลยนะคะพอเริ่มมีกระแสหน่อยก็เริ่มรู้จักนะคะ มันขึ้นอยู่กับผลงานจริงๆนะคะคุณผู้ชมขาต้องขอพูดณจุดนี้เลยนะคะซึ่งผลงานของซ้อแอนเนี่ยค่ะก็เป็นที่ประจักษ์ที่ทำให้หลายๆคนรู้อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมขาต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองหนักพอสมควรค่ะจนตอนนี้ถือว่าเป็นระดับมืออาชีพแล้วเนาะแล้วในการพัฒนาแล้วก็พิสูจน์ตัวเองนี่แหละค่ะทำให้แฟนคลับรักแล้วก็ชื่นชอบณจุดนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วทำให้แฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาเยอะมากๆนะคะคุณผู้ชมแถมยังมีงานเนี่ยเข้ามาแบบโอ้วันละ 2-3 งานเลยก็ว่าได้นะคะคิวงานยาวเหยียดเลยค่ะแทบจะไม่มีเวลาว่างเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเดินสายทั้งงานตัวเองนะคะแล้วก็งานวงของทางบอสบอยศิริชัยนะคะคุณผู้ชมค่ะ คือเดินสายบ่อยแทบจะไม่มีเวลาพักเลยก็ว่าได้เนาะนี่แหละค่ะศิลปินยอดเยี่ยมแห่งปีนะคะอีกคนนึงก็ต้องขอชื่นชมนะคะทางซ้อแอนอรดีด้วยแล้วกันค่ะถือว่าปีนี้นะคะมาแรงมากๆค่ะแล้วก็สมกับที่ได้รับรางวัลอะไรหลายๆอย่างนะคะคุณผู้ชมค่ะกับการเข้าชิงนะคะการรับรางวัลแล้วก็การโหวตนะคะคุณผู้ชมค่ะแถมยังเป็นนักร้องหญิงแห่งปีที่มาแรงมากๆติดอันดับที่3เลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมซึ่งทางคุณต่ายอรทัยเนี่ยค่ะมาแรงเป็นอันดับหนึ่งนี่มันต่อเนื่องอยู่แล้วเนาะซึ่งผลงานของคุณต่ายอรทัยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นผลงานที่หลายๆคนรู้จักดีอยู่แล้วนะคะเสียงแบบโอ้โหแบบเหมือนเปิดแผ่นอยู่ตลอดเวลาก็ว่าได้นะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้มาแรงเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยแฟนคลับไม่น่าถามเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะอันนี้คือหลายคนก็น่าจะเข้าใจอยู่แล้วนะคะผู้หญิงคนนี้นะคะเธอมาพร้อมกับความสามารถที่ล้นเหลือจริงๆค่ะสมแล้วที่ได้เป็นอันดับที่1นะคะส่วนอันดับที่2นะคะเป็นทางคุณลำไยไหทองคำเนาะคุณลำไยก็มาแรงพอสมควรเหมือนกันค่ะถือว่าได้ฉายาที่ คิวงานเยอะมากๆแห่งปีเลยก็ว่าได้นะคะวันหนึ่ง2งาน3งานค่ะคุณผู้ชมค่ะสุดยอดจริงๆค่ะฝีมือล้วนๆเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็อันดับที่3มาเป็นซ้อแอนนี่แหละค่ะก็ต้องขอชื่นชมจากใจเลยจริงๆค่ะทั้ง3ท่านนะคะมีความดีแตกต่างกันนะคะคุณผู้ชมค่ะความสามารถก็แตกต่างกันไปนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำเสียงเนาะเป็นศิลปินเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็สายเลือดนี้นะคะบอกได้คำเดียวเลยว่ามันไม่สามารถพูดออกมาได้จริงๆนะคะมันอยู่ในสายเลือดเนาะแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะสายเลือดหมอลำจริงๆนะคะคุณผู้ชมหมอลำลูกทุ่งเนาะค่ะพี่น้อง ถือว่าสุดยอดอีหลีนะคะพี่น้องค่ะซึ่งอันดับที่3ซ้อแอนเนี่ยเป็นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยค่ะอยู่ที่ 6.0% ค่ะอันดับที่2ของคุณลำไยเนี่ยค่ะอยู่ที่ 14.9% เนาะคุณต่ายอรทัยอยู่ที่ 20.7% นะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะได้มาแรงเป็นอันดับที่3เลยทีเดียวซ้อแอนอรดีปีนี้ปังจริงๆค่ะแล้วก็ มีการส่งชื่อเข้าชิงอะไรหลาย ๆ อย่างด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยค่ะจินเห็นความพัฒนาของซ้อแอนมาเยอะมาก ๆ เลยนะคะด้วยความที่เป็นแฟนคลับเหมือนกันเนาะอาจจะได้เห็นความพัฒนาของซ้อแอนอยู่นะคะจนถึงณจุดๆนี้ถือว่าซ้อแอนเนี่ยเป็นมืออาชีพขึ้นมาเยอะมากๆค่ะต้องขอชื่นชมในความสามารถจริง ๆ นะคะคุณผู้ชมค่ะเอาเป็นว่าวันนี้จินก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ